ช่วยฟื้นฟูธรรมชาติบกและน้ำความระกำจะหมดไปทุกแห่งหน
แม้ว่าดวงจันทร์จะอยู่ไกลถึงนอกโลก แต่แรงดึงดูดของมันกลับมีผลต่อการขึ้นลงของน้ำทะเล บริเวณหาดเทียนทางตอนออกของเกาะแสมสาร 1 ใน 9 เกาะที่ได้รับการพิทักษ์โดยโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริกองทัพเรือ เมื่อเกลียวคลื่นพัดพาเศษอินทรีย์วัตถุและแพลงก์ตอนจากท้องทะเลมายังชายฝั่ง เม็ดทรายจะกักเก็บพวกมันเอาไว้ ที่นี่จึงกลายเป็นแหล่งอาหารของสัตว์หลายชนิด ปูแสมตักทรายเข้าปากและกรองอาหารเหล่านั้นเข้าสู่ร่างกายโดยใช้อวัยวะพิเศษ ส่วนปูแสมหินจับจองโขดหินเป็นแหล่งหากิน สาหร่ายเหล่านี้คือของโปรดของพวกมัน หอยและสิ่งมีชีวิตหลายชนิดต่างกินสาหร่ายและเศษอาหารที่มากับน้ำทะเลเช่นกัน บ่อยครั้งที่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ ในผืนทรายที่มีอาหารจากน้ำทะเลอยู่มาก สงครามแย่งชิงอาหารมักเกิดขึ้น ต่างฝ่ายต่างเข้าจับจองทำเลทอง เหล่าแมลงวันก็ตามกลิ่นอเย้ายวนมาเช่นกัน อาหารของปูลมมีหลากหลาย ซากตั๊กแตนก็เป็นหนึ่งในนั้น โลกของปูไม่มีกฎหมายใครดีใครได้ ส่วนที่หาดพุทธาวันบนเกาะคราม ปูลมที่นี่ได้อาหารชิ้นใหญ่กว่านั้น ยามที่อากาศร้อนปูลมจะขุดรูลึกลงไปเพราะข้างล่างมีอุณหภูมิต่ำกว่าแถมยังป้องกันภัยได้อีกด้วย ส่วนพวกหอยเคลื่อนที่ได้ช้ามันปรับตัวให้ทนต่อความร้อนเวลากลางวัน ซึ่งพวกมันสามารถทนความร้อนในอุณหภูมิที่สูงถึง 50 องศาเซลเซียสได้ ฝูงแมลงสาบทะเลก็หากินบริเวณนี้เช่นกัน พวกมันรอจังหวะที่น้ำลงจัดการเศษอาหารที่มากับกระแสน้ำ มดก็เดินหาอาหารบริเวณนี้เช่นกัน เป็นโชคร้ายของกุ้งที่มาพบปูนักล่า ในขณะที่ปูตัวนี้โชคดีได้อาหารมื้อใหญ่ มันรีบไปหาที่เหมาะๆจัดการกับเหยื่อ โลกธรรมชาติเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้เสมอ ถ้าช้าอีกนิดมันคงโดนแย่งอาหารไปแล้ว สัตว์ชายฝั่งได้อาหารฟรีจากท้องทะเลแลกกับการทำหน้าที่เป็นเทศบาลประจำหาดทราย ช่วยกำจัดซากเน่าเปื่อยให้หมดไป เพียงแค่คลื่นซัดสาดก็ทำให้สิ่งมีชีวิตนับแสนนับล้านดำรงอยู่ได้